แต่ถ้ามาที่เราปุ๊บเราจะส่งตรวจวันนี้ก็กักตัวพรุ่งนี้ถ้าผล อย่างตอนนี้เราเนี่ยก็ประสานมา 14 คนก็ เขาก็จะเตรียมห้องเตรียมอะไรไว้รอแล้วแต่ว่ารอผล
อบต.หนองหานครับ
นะมาจากหมู่
ท่านก็มี LQ ของท่านเป็นโรงเรียนแล้วครับ
บางทีอาจจะเป็นบางทีก็อาจจะเป็นอำเภอนั้น
แต่พอน้องรู้ปุ๊บก็จะท่านนายกนะครับมาค้น
เอามาด้วยเหรอพี่เมื่อเช้าเห็นไป
ได้ยินว่าที่มาที่นี่เลยมาดักก่อนครับ
อ๋อครับมาดูหน่อยเพราะว่า เหมือนกับว่าเราพยายามที่จะไปตรวจกรณีการเดินทางทั่วไป ในรถสาธารณะก็ตรวจ ท่านเห็นอยู่แล้วมีกักตัวเข้า local quarantine การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคลก็มีด่านตรงหนองวัวซอกับด่านที่
โนนสะอาด
สะอาดแต่มัน ไม่ได้เรียกรถทุกคันอย่างนั้นมันเรียกรถที่มีลักษณะความเสี่ยง อันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งการเดินทางเป็นกลุ่มก้อน เป็นกลุ่มก้อนเหมือนกันที่กลับเข้ามาเรารู้อยู่แล้วว่าน้องๆกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง ก็ให้สบายใจตรวจซะก่อน ตรวจซะก่อนเสร็จแล้วก็ไปอยู่ local quarantine ระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ไปตรวจรอบสอง แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปดูบ้านถ้าเหมาะสมก็ไป home quarantine ต่อมันเป็นทอดๆไป ไม่ให้เดือดร้อนมากจนเกินไป เด็กเราเองนะแล้วทางวิไลก็ตัดสินใจส่งน้องๆไปฝึกงานก็ต้องช่วย ดู
ไม่ใช่เหรอพี่ฝนพี่เอางูอยู่นี่นะพี่ พี่เอางูอยู่นี่ สามก็ยังไม่
ดูผีมาละ
ท่านทราบ ที่เราเข้า LQ ที่ราชภัฏสามเท้าก็เจอโพสต์ไปหลายคนแล้วเหมือนกันนะ
อืม
เพราะถ้าไม่กักไว้พวกนี้ก็จะกลายเป็นคลัสเตอร์ถ้าไม่กักไว้ก็จะกลายเป็นคลัสเตอร์ ต้องไม่รู้ทำไงเราทำอะไรเราพยายามทำสิ่งที่เราทำได้
เห็นตัวเลข
ตั้งแต่วันที่ 28 มาจนถึงวันเนี้ย มาจากที่เสี่ยงที่เราค้นพบเจอต่อสัดส่วนคนในพื้นที่เนี่ย 80% 81% ที่ท่านเห็นเมื่อเช้านะ เพราะนั้น พอใจส่วนหนึ่งไม่พอใจส่วนหนึ่งพูดง่ายๆ ในส่วนที่เราค้นหาเชิงรุกอันนี้พอใจ หรือมาตรการที่เรากำหนดแล้วเจอคนที่เป็นเนี่ยพอใจแต่ว่าจำนวนคนที่ ยัง รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลที่มีอาการหนักขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ที่เรายังรู้สึกว่าเรายังต้องทำงานต่อไปอีกทำงานหนักต่อไป อย่างเงี้ยครับแต่เพราะขอบคุณทางสื่อนะช่วยกันเนี่ยเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยแป๊บเดียวเหงื่อท่วมแล้วเขาเริ่มแบบขอน้ำแร่น้ำเกลืออะไรก็ คืออยากให้พวกเรามาเห็นนะว่า เจ้า เขาจะไปฉีดวัคซีนเขาจะไปกัน40-50 คนใช่ไหมครับ
2นางสาวกุลธิดาแสนสิทธิ์ค่ะ 3สิริญญาหลงคำรัตน์ค่ะ 4สิริตามลำดับได้เลยนะคะ
หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ส่งยานะเดี๋ยวกำลัง
บอกกระตักแม่บอกว่าบ่แน่กัน
ส่งมา5 คน
ที่นี่เราอยู่กันที่นี่
ลูก
ทั้งหมดที่มาล็อตนี้ทั้งหมดทั้งกรุงเทพชลบุรี
รถตู้มาหรือยัง
ทั้งหมดล็อตนี้ทั้งหมดแล้วใช่ไหม
ครับก็ยังเหลืออยู่ปะปลายแต่ว่าไม่มากที่ละคน2 คน 3 คน 4 คน แล้วก็อยู่ตามปริมณฑล เขาบางที่เขาก็ยังไม่เตรียม
นะคะเตรียมตัวนะคะ
ยังไม่ถึงกำหนด
กำหนดคือตุลา
ชุดที่สี่
ค่าตอบแทน
ชุดที่สี่ลงมาเลยก็ได้นะคะ1
ทุกอำเภอที่เราจะประสานเข้ามา
ห้อยไทยสงฆ์
จะนัดเข้ารับแต่ละพื้นที่
ธีรพัฒน์ เพชรสิงห์ตระกูลใจเกลียว7ฤทธานาคราช
ไม่ไกลไร เล็กหน่อยมันอยู่ไกลเอาอยู่ในลูก อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยว
<laughs>